ท่านอ้น ลงพื้นที่อีกรอบ ห่วงประชาชนไม่ลืมพี่น้องชาวเชียงราย ไม่ถือตัวเท้าเหยียบโคลน ท่านอ้น ลงพื้นที่อีกรอบ ห่วงประชาชนไม่ลืมพี่น้องชาวเชียงราย จากสถานการณ์อุทกภัยในเขตเทศบาลนครเชียงรายประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า หมื่นคน ประสบปัญหาด้านปัจจัยในการดำรงชีพ ไร้ที่อยู่อาศัย ขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภค ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ได้เดินทางมาให้กำลังใจ และมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชน พร้อมกับช่วยประกอบอาหาร เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เทศบาลนครเชียงราย โดยมีนายวันชัย จงสุทธา นามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือของทางเทศบาลนครเชียงราย และการวางแผนเตรียมการฟื้นฟูหลังน้ำลด